สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการลบ ซึ่งเรายังไม่เคยลบกันเลยใช่ไหมคะ อ่า วันนี้นักเรียนจะได้ลบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เรามาฝึกเขาเรียกว่ากิจกรรม brain gym brain แปลว่าสมอง ฝึกสมองก่อน ฝึกสมองด้วยการร้องเพลง เพลงอะไรนะ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อ่า เราจะร้องสามรอบ รอบแรกจะช้า รอบที่สองปานกลาง และรอบที่สามจะเร็ว ถ้านักเรียนมีสติและสมาธิ นักเรียนจะทำให้ถูก โอเคเปล่า ทำให้ถูกนะ ไข่ต้มทำยังไง ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่เจียว เออ ไข่เจียวแดงๆใช่ไหม อ่า พร้อมยัง พร้อม เอามือลง หนึ่ง สอง ช่วยคุณครูร้องด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อร่อยจริงเชียว ไข่เจียว ไข่ดาว ทุกวัน ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว อ้าว เร็วขึ้นแล้วนะ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อร่อยจริงเชียว ไข่เจียว ไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว เร็วขึ้น ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อร่อยจริงเชียว ไข่เจียว ไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว มาคุณ แอ๊ะ เอ้ย เจนนี่ อะไรอยู่ เอามา โอเค ฝึกสติแล้วนะ ไข่ต้ม ต่อไป เราจะขึ้นเรื่องการเรียนกันแล้ววันนี้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคุณครูบอก การลบจำนวนเต็มที่ไม่เกินหนึ่งพัน ป สองก็จะเรียนที่ไม่เกินหนึ่งพันใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยว แต่ก่อนที่เราจะเริ่มลบ คุณครูเคยบอกแล้ว ว่าการลบกับการบวกเนี่ยสำคัญในชีวิตประจำวันไหมคะ สำคัญ สำคัญยังไงนะ ป.สองเอาไปใช้อะไรนะ พูดดังๆ ใช้ซื้อของใช่ไหม ถ้าเราคิดเลขบวกลบเลขไม่เป็น โดนโกงไหมคะ โดนโกง แต่คุณครูจะสอนนักเรียนอย่างหนึ่งก็คือการซื้อของ การซื้อของเรามีเงิน แล้วเราซื้อของใช่ไหมคะ ซื้อของไปใช้เงินไปก็ต้องเอาไปทำอะไร มีเงินยี่สิบบาท ซื้อขนมสิบบาท เอาไปทำไง ลบออก อ่า เนี่ยเราก็จะขึ้นเรื่องการลบอะไรเห็นไหม การลบสำคัญไหมคะ เราก็จะได้รู้ว่าแม่ค้าเนี่ยเขาทอนมาให้เราถูกหรือเปล่า แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ ก็คือการใช้เงินให้คุ้มค่า การใช้เงินให้คุ้มค่าหมายความว่าไง ที่นักเรียนซื้อไปที่นักเรียนจ่ายไปเนี่ย นักเรียนใช้เงินคุ้มค่าหรือยัง ของที่ซื้อจำเป็นไหม อยู่ป.สอง แม่ให้เงินมากี่บาท ปีใหม่ แม่ให้เงินมายี่สิบบาท ตอนเช้าก่อนเข้าโรงเรียนแวะร้านลุง ซื้อของเล่น สิบห้าบาท จำเป็นไหมคะ ของเล่นจำเป็นไหมคะ ไม่ เอ่อ เงินกินขนมเนี่ย แม่ให้มาเพื่อเอาไว้ซื้อขนมตอนพักกลางวันใช่ไหม แต่ถามว่าของเล่นเนี่ยจำเป็นไหม ถ้าเป็นของเล่นที่พัฒนาการทักษะจำเป็น เล่นได้ก็ดี แต่เงินอันนี้แม่ให้ไว้ทำอะไร
ซื้อขนม
ซื้อขนมเราต้องใช้จ่ายให้ถูกเข้าใจไหมคะ แล้วพอสมมุติเราซื้อของเล่นเสร็จแล้ว เหลือเงินมาซื้อขนมแค่ห้าบาท สรุปตอนกลางวันมีกินไหมคะ แล้วก็มีแค่ห้าบาท อยากกินอย่างอื่นด้วยอ่ะ พอไหม ไม่พอ เห็นไหมคะ ทำให้เราเดือดร้อนอีก เผลอๆก็ต้องไปขอเพื่อนอีกใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ การบวกการลบสำคัญด้วย แล้วก็การซื้อของคิดก่อนจำเป็นไหม ครูเห็นนักเรียนซื้อดินสอทุกเช้าเลย ยางลบไม้บรรทัด ถามว่าเป็นของจำเป็นไหมคะ จำเป็นแต่ แต่มีแต่อีกแล้ว นักเรียนต้องใช้ให้คุ้มค่าด้วย ไม่ใช่ซื้อทุกวันเลย ไม้บรรทัดซื้อทุกวัน ยางลบซื้อทุกวันหายเกลี้ยง เราไม่รักษาของ แทนที่เราจะมีเงินเหลือที่เราไปซื้อดินสอยางลบสิบบาทเนี่ย อย่างละห้าบาทเนี่ย เรามีเงินเหลือไปกินขนมหรือไปหยอดกระปุกเก็บไว้ใช่ไหม แต่เราต้องมาซื้อดินสอยางลบไม้บรรทัดทุกวันเนี่ย สิ้นเปลืองไหมคะ สิ้นเปลืองแทนที่เราจะได้เอาไปกินขนมหรือเอาไปหยอดกระปุกเก็บไว้ เพื่อซื้อของที่ใหญ่กว่าเดิม แต่ก็ต้องไปหมดกับดินสอยางลบไม้บรรทัด ซึ่งไม้บรรทัดใช้ได้เป็นปีๆ แต่ นักเรียนเอามาทำอะไร เล่นมั่ง เอามาฟันกันมั่ง หมิ่นมั่ง ขีดเส้นไม่ตรง บางคนหาย ไม่รักษา ได้มาแล้วต้องเขียนชื่อ ใช่ไหมคะ เออ ซื้อของที่จำเป็นเห็นไหม มันจำเป็นก็จริงแต่มันใช้ได้หลายครั้ง ไม่จำเป็นต้องซื้อบ่อย ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกวัน ดินสอใช้แล้วหมดไปก็จริง แต่แท่งนึงกว่าจะหมดก็นานอยู่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นซื้อให้คุ้มค่า เข้าใจไหมคะ ใช้เงินให้คุ้มค่านะ เราอยู่ป .สอง แล้วเราก็คิดได้แล้วว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็นใช่ไหมคะ และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องการลบนะคะ คุณครูก็อยากวัดผลของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้มาจากป .หนึ่ง เนี่ยมากน้อยขนาดไหน คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ให้นักนักเรียนเอากระดาษมาคนละหนึ่งแผ่น นักเรียนเขียนชื่อตัวเองเลยค่ะเด็กหญิงเด็กชายอะไรเขียนเลยค่ะเลขที่เท่าไหร่ชื่อ ไม่ต้องเขียนวันที่นะเขียนชื่อเลยชื่อชื่อไปชื่ออะไรแล้วก็เลขที่ เขียนเลยนะคะบรรทัดแรกนะ ไม่ใช่นามสกุลมีไหมคำนี้ชื่อนามสกุลเลขที่คำว่าเลขที่แล้วก็เขียนเลขที่ตัวเอง ชื่อเราเลขที่ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่แบบทดสอบก่อนเรียน ไม่ต้องขีดเส้นค่ะ โอ้ยมาด้วยนักเรียนด้วยไม่ต้องเขียนชื่ออย่างนี้ เอาเขียนชื่อตัวเองไงลูกเขียนชื่อตัวเองเลยนี่เลขที่เลขเขียนคำว่าเลขที่เลขที่ เขียนชื่อเสร็จแล้วก็เขียนคำว่าเลขที่ด้วยแล้วก็เลขเขียนเลขที่เราต่อนักเรียนดีเขียนที่เก้ามาคุณจะรู้ไหมอะไรคือที่เก้าเอาเร็วๆบอกว่าการเขียนนี้ลบหน้าต่อด้วยเอาเขียนชื่อเลยแม่ ได้ไหมลูกปสองตีบรรทัดนะหรือบรรทัดด้วยเขียนแบบทดสอบก่อนเรียนวงเล็บการลบ เขียนตั้งไปเลยนะคะ เขียนได้เลย ไม่ต้อง พอเขียนเสร็จได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้เลยใช่ไหมคะใช่ไหมคะข้อสองก็ทำแบบเดียวกันนะแต่คุณครูจะเขียนในแนวนอนนะเข้าใจไหมคะ นักเรียนเขียนได้เลยนะ นักเรียนไม่ต้องลอกเขียนเรากระดาษตั้งได้เลยนะคะข้อสอง ทำเลยนะลูกทำเลย แล้วก็ข้อสองเลยนะคะข้อแรกเขียนข้อสองเลยค่ะ ทำได้เลยเขียนด้วย ทำเลยเลย ต้องลอกกระดาษทำได้ที่แค่บอกได้ ไปดู ข้อสองเลย ข้อสอง อ่ะเรียนตัวอย่างบนกระดานค่ะ อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม เอาเงินไปทำอะไรคะ รู้ได้ไงว่าลบ เพราะว่าอะไรคะ ซื้อใช่ไหม เรามีเงินอยู่แล้วซื้อของใช่ไหมคะ ซื้อของตังเราก็หายไปเราต้องจ่ายเงินเขาใช่ไหม พอเราจ่ายเงินเขา ตังเราหายไปเราก็ต้องเอามา ลบ การลบเนี่ยมันจะน้อยลง ส่วนการบวกมันจะเป็นไงคะ มากขึ้น เห็นไหมคะ ตรงข้ามกันเลย การลบจะน้อยลง คำตอบจะน้อยลง มองมาที่กระดานค่ะ การบวกคำตอบจะได้มากขึ้น เข้าใจไหม ทีนี้การลบ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาผลลบ โดยการตั้งลบ ไม่มีการกระจาย วันนี้ยังไม่มีการกระจายนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ปิ่นโตมีเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท มองมาที่กระดาน ซื้อลูกชิ้นเจ็ดสิบห้าบาท ซื้อของมีประโยชน์ไหมเนี่ย เออ เพิ่งสอนไปว่าการใช้เงินให้คุ้มค่าใช่ไหม คุ้มค่าไหมคะ เออ ไม่คุ้มค่าเลยนะปิ่นโต เพราะฉะนั้นเอาใหม่ ซื้ออะไรให้คุ้มค่าดีเราไม่ซื้อลูกชิ้นแล้วมันไม่คุ้มค่าเลย ซื้ออะไรดีคะ ซื้อให้มันให้แบบคุ้มค่า ฮะ ไข่เจียว ไข่เจียวคุ้มค่า ซื้ออะไรดี อาหารได้ไหม อาหารเช้าเนาะ เออ อาหารเช้าจำเป็นไหมคะ ไข่เจียวได้เจ็ดสิบห้าบาทเลยแพงไป ถ้าไปซื้อไข่เจียวเจ็ดสิบห้าบาท คุ้มค่าไหมคะ ไม่คุ้มเลย ถ้าซื้อข้าวไข่เจียวเนี่ยยี่สิบบาทเอง แต่อันนี้อาจจะเป็นอาหารเช้าที่แบบมี ผักมีโอ้มีหลายอย่าง มันก็เลยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมคะอ่ะ คุณครูเปลี่ยนใหม่ จาก ลูกชิ้นเป็น อาหารอะไร อาหารเช้ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าขึ้นมาหน่อยไหม คุ้มค่าไหมคะอาหารเช้าเจ็ดสิบห้าบาทคุ้มค่าไหม อาหารเช้าจำเป็นไหมคะ จำเป็นในอาหารเช้าเนี่ยจะมีข้าวมีไข่ มีนมมีผลไม้ มีผักคุ้มค่าไหมคะ คุ้มค่า เออเห็นไหมคะใช้เงินคุ้มค่าสอนเรื่องการใช้เงินไปแล้วที่คุ้มค่าทีนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าโจทย์ถามว่าอะไร ปิ่นโตเหลือเงินกี่บาทก็เอามาลบ ลบก็คือการตั้งลบเหมือนการตั้งบวกเลยนักเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทเป็นตัวตั้ง เวลาการลบเลขมากจะเป็นตัวตั้งเสมอ ลบด้วยอะไรคะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาทเครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ตรงนี้คืออะไรนะคุณครูเคยบอกแล้วเป็นการแบ่งใช่ไหมคะว่าข้างบนคือ โจทย์ข้างล่างคือ คำตอบ และมีเส้นอีกสองเส้นคือแสดงว่าบรรทัดนี้คือ คำตอบ การลบเหมือนการบวกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราจะลบจากหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบแล้วค่อยหลักร้อยเรียงกันเข้าใจไหมคะ การลบ คุณครูจะสอนวิธีการลบโดยการนับเพิ่ม แปดลบห้า เราจะนับห้า ไปหาแปด กำมือ เวลาลบให้กำมือขึ้นนะคะกำมือ นับห้าไปหาแปดห้าแล้ว ห้าแล้วอะไร หก
เจ็ดแปด
ถึงแปดยัง ถึงแปดแล้วได้เท่าไหร่กี่นิ้วสามนิ้วแสดงว่าแปดลบห้าได้
สาม
ได้สาม ต่อไปลบหลักหน่วยสิบแล้วก็ลบหลักอะไรต่อ
สี่
หลักสิบก็คือเอา
เก้า หกเจ็ด
เก้าลบเจ็ดนับเจ็ดไปหาเก้านับข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนกำมือ เตรียมพร้อมลบ ลบนะไม่ใช่ลบ ลบกำมือหรือยังนะครับ นับจากเจ็ดไปหา เก้าเจ็ดแล้ว ถึงแล้วถึงเก้ายัง ถึงเก้าแล้วก็คือได้ ได้เท่าไหร่ สอง ต่อไปหนึ่งมีตัวลบไหมคะ ไม่มีดึงลงมาได้เลยไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาได้เลย ปิ่นโตเหลือเงิน
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท การลบยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก แต่ระวังจะสับสนกับการบวกนะ จำให้ดีการบวกต้องเพิ่มขึ้น การลบจะน้อยลง เข้าใจไหมคะ ตัวตั้งจะต้องมากที่สุดนะ การลบอะตัวตั้งจะต้องมากที่สุด ออโต้จะหลับแล้ว ลบลบยาก บางทีแต่ไม่ได้จะลบเอาแปดลบห้าเอาขึ้นมาแปดนิ้ว แล้วลบไปห้าก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเหลือสาม นะคะได้คำตอบเท่ากันอยู่เก้าลบเจ็ดเอาขึ้นมาเก้าลบออกไปเจ็ดเอาไปเจ็ดนิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือสองแบบนี้ก็ได้แต่ที่คุณครูสอนวิธีการนับเพิ่มนับจากห้าไปหาแปดเพราะว่าถ้าเราเรียนเรื่องการกระจายที่เราเรียนกระจายที่มันลบไม่พอเราต้องกระจาย ก็คือตอนหนึ่งสอนว่าอะไรยืมใช่ไหมแต่ตอนสองไม่ใช่ยืมเราจะใช้การยืมนะคะเราจะเรียกว่าการกระจายกระจายให้ตรงไปเข้าใจไหมคะการกระจายมันจะเกิดกี่นิ้วเราพอไหม นิ้วเรามีแค่กี่นิ้วหรือว่าเอานิ้วเท้ามาด้วยได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นนับเพิ่มจะง่ายกว่าเข้าใจไหมคะนับจากล่างขึ้นบนออโต้ยืนจะหลับแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลบสองร้อยสิบหก เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะทำเราจะตั้งใช่ไหมคะเราจะเขียนตั้งบวกหรือตั้งลบนักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันทุกครั้ง เอาตัวตั้งมาก่อนตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหลักร้อยหลัก สิบแล้วก็หลักหน่วย เครื่องหมายลบต่อไป เราก็จะวางด้วยตัวลบโดยการเขียนให้ตรงหลักเหมือนเดิมก็คือสองร้อยสิบหก สองร้อย สิบหก เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ คุณครูขีดรอเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะช่วยกันนับจะได้ทำได้คุณครูสอนการลบโดยการนับเพิ่มใช่ไหมนับตัวข้างล่างไปหาตัวข้างบน นับหกไปหาเจ็ด นับหกไปหาเจ็ดนะ เวลาลบเราต้องทำไงกำมือใช่ไหม นับหกไปหาเจ็ดทุกคนกำมือขึ้นมา หกแล้ว เจ็ดได้แล้ว แสดงว่าเจ็ดลบหกได้ ได้หนึ่ง เราลบหลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปเราไปลบหลักอะไร หลักสิบเอาอะไรลบอะไรคะ เก้าลบหนึ่งแต่เราจะนับจากหนึ่งไปหาเก้ากำมือขึ้นมาหนึ่งแล้ว
สอง
สิบทำไมนับถึงแค่เท่าไหร่คะเก้าทีนี้เราก็มาดูที่มือของเรามีกี่นิ้ว แปดนิ้วแสดงว่าเก้าลบหนึ่งได้ ได้แปด ต่อไปลบหลักสิบเสร็จแล้วก็ไปลบหลักอะไรคะ หลักร้อยเอาอะไรลบอะไร ห้าลบสองกำมือแล้ว นับสองไปหา ห้า สองแล้ว ได้ ได้สาม ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดลบสองร้อยสิบหกได้เท่าไหร่คะ
สามร้อยแปดสิบเอ็ด
สามร้อยแปดสิบเอ็ดถ้าไม่ที่อ่านทำได้ไหม
ทำได้
ไปนะคะเราจะมาสุ่มกัน มีให้สี่ข้อสุ่มสี่คนนะคะ คนแรกข้อหนึ่ง คนที่สองข้อสองคนที่สามข้อสามคนที่สี่ข้อสี่ ไม่ต้องกลัวว่าใครอุ้ยทำไมหนูไม่ได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรามีแบบฝึกหัดอีกหกข้อก็จะได้อีกหกคน โอเคไหมคะ โอเคเอาเริ่มแล้วนะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยใครได้เนี่ยดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปข้อที่สองข้อสองเขียนตั้งทำได้เลยนะคะข้อสอง ไม่ใช่อันนี้สองข้อแค่ถึงเอาข้อสองมา ไป ข้อสองไป เราไม่เอาคนซ้ำนะคะ เฮ้ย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  คนที่สามคนที่สามคนที่สาม โอ้ยมาทางนี้เลยอ่ะ ที่ตามมาที่ คนที่สี่ คนที่สี่คนที่สี่ ไปไป ไปไปแล้วนะ มาทำเลยนับก็มือนับคนข้างไปหาคนคนใหม่ นับว่ากำมือเวลาเราต้องกำมือค่ะกำมือแปดไปหาเก้าแปดแล้ว เก้าก็ แปดแล้วดูอะไรมองเพื่อนด้วยเพื่อนทำถูกเปล่าอ้าวกีตาร์เสร็จแล้วดูสิ เพื่อนช่วยกันตอบกีตาร์หน่อยเร็ว อันละคนกีตาร์กีตาร์เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลบห้าถูกไหมคะถูกไหมคะโอ้เราพูดกีตาร์หน่อย มาดูข้อของโก เอาโกเจ็ดลบหกได้ ถูกไหมเก้าลบแปดได้ถูกไหมคะห้าลบสองได้ ถูกไหมคะถูกตบมือให้โกหน่อย ลบ ลบ ไม่ได้บวกลบค่ะ ลบนับห้าไปหาหกนี่ นับห้าไปหาหกได้กี่นิ้ว เอาใหม่คุณใหม่เอาใหม่ เอากำมือขึ้นมาเวลาลบก็กำมือขึ้นมาห้าแล้ว ได้เท่าไหร่ได้กี่นิ้วอ่ะ
ทำเลยค่ะ ใช่ค่ะ ห้าลบสองได้เท่าไหร่กำขึ้นมาลูกกำนับสองไปหาห้าสองแล้ว อืม เดี๋ยวโปรแกรมคุณครูเออเขียนโจทย์อยู่ขอโทษ เลขสองกลับด้านค่ะ เขียนเลขสองใหม่ค่ะ
ออกมาเฉลยนะคะนี่นะคะจะทำเลยเลย นี่ทำนะคะแค่หกข้อเองตรงแม่เอาไปซ้ำนะ เพิ่มมาข้อหนึ่งนะคะ ดูที่ได้ไปก็ทำใหม่ เร็ว ตาเอง ที่เราทำข้อหนึ่งก่อนข้อสองข้อสอง มาเร็วๆดิ เอาข้อสองไปคนที่ยังไม่เสร็จทำเร็ว ข้อสามข้อสาม ไป นี่ ตอนนี้ คนที่สี่เร็วเร็วไปเลย ไปเลย เอาตัว มาเอาหนึ่งไม่มาเอาไหม เอาจากคนนี้เร็ว ตัวเร็วกว่า มามา มาดี นี่เราแพ้แล้วแพ้แพ้ มาเร็วๆคนยังไม่เสร็จเร็วๆก่อน มาร์คเกอร์พี ขีดเส้นก่อน มาร์คเกอร์คือ เก้านับเก้าไปหาเก้า อ่ามาดูของซาติน ภาพนิ่งเลย ของซาตินถูกป่ะดูสิ ถูกทำให้เพื่อนหน่อย อ่าข้อหกเลยนะ นภัสนั่งดีๆค่ะนภัสเอาเสื้อใส่ในกางเกงด้วยค่ะ อ่าข้อหกข้อหกอะไร หกร้อยเก้าสิบห้าลบเจ็ดสิบข้อหกข้อหกนี้นะคะหกร้อยเก้าสิบห้าลบเจ็ดสิบเก้าลบเก้าเท่าไหร่ค่ะข้อหก อ่าตอนนี้ของมันนี่ถูกไหมคะ ของมันนี่ถูกไหมคะ แบ่งที่คุณให้ลบยังไงลบจากไหนไปไหนลบจากไหนก่อนไหนอ่ะคุณขาว อ่ะของแพ้ถูกไหมโอ้โหให้กันมา ของมันนี่ถูกเปล่าโอ้นี่เก้าลบเก้าเท่าไหร่ นี่เก้าออกเก้าเท่าไหร่ อ่ะของมันนี่ถูกไหม ถูกไหมคะโอ้ เก้าเก้า ต่อไป อ่านการบ้านหน่อย อ่ะต่อไปเรามาสรุปนะคะฟังนั่งตัวตรงปึ๊บ เอามือวางไว้บนโต๊ะค่ะ วางเบาๆ วันนี้ยังทำไม่เสียงดังเลย ต่อไป เป็นการสรุป วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ การการหาผลลบต่อไปเป็นการสรุปนะคะ วันนี้เราหาผลลบใช่ไหมหาผลลบโดยการตั้งลบ ไม่มีการกระจายวันนี้ยังถือว่าง่ายอยู่โปรแกรม วันนี้ยังถือว่าง่ายอยู่นะคะเพราะว่าไม่มีการกระจาย พรุ่งนี้จะมีการกระจายจะยากขึ้น เตรียมตัวรับด้วย อ่าเรามาดูวิธีการลบวิธีการลบเหมือนวิธีการบวกเลยก็คือนักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมหลักหน่วยก็ตรงกับหลัก หลักสิบตรงกับหลัก หลักร้อยตรงกับหลัก ร้อยแล้วเวลาลบเราต้องลบจากหลักอะไรก่อน แซนดี้เวลาลบเราต้องลบจากหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยเสร็จค่อยไปลบหลักอะไร ลบหลักสิบเสร็จแล้วลบค่อยไปลบหลักอะไร หลักร้อยทีละหลักไล่ไปเมื่อกี้แซนดี้เนี่ยลบหลักร้อยก่อนเลย ลบหลักสิบก่อนเลยโอ้ยหนึ่งลบศูนย์ง่ายดีเอาลบก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นักเรียนต้องลบเรียงกันไปทีละหลักเข้าใจไหมคะลบจากข้างหลังไปข้างหน้าหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยวันนี้คุณครูฝากการบ้าน การบ้านจะอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ การบ้านจะอยู่ในแบบฝึกหัด หน้า หกสิบเอ็ด มีสี่ข้อเป็นการลบเหมือนวันนี้เลย หกสิบสอง ก็เป็นการลบ เหมือนวันนี้เลย ทำได้ไหมคะ ทำกี่หน้าคะวันนี้ สองหน้าหกสิบเอ็ดกับหกสิบ สองอย่าลืมนำมาพรุ่งนี้มาส่งคุณครูนะ เข้าใจไหมคะ ค่ะอ้าวหัวหน้าห้องบอกค่ะ